อีก็ดูหน่อย
เดี๋ยวน้องเรียนก่อนเดี๋ยวปอเปิดให้ เอาอ่านตามด้วยครับอ่านตามด้วย
โอ้โหดูมาเถอะ
เที่ยงดังมั้งเลยอ่านในเที่ยงดังเหมือนที่เวลาเล่นมั้งต่อ ไม่ ไหน อ่านว่าไงครับ อ่านว่าไง ไหนเปิดอย่างเดียวไม่อ่านลาว
W
ไม่อ่านเลยเปิดอย่างเดียว
E I O N.